ลงเรืออย่างเดียวนี่
สุดยอดเลยคุณรถเคน
นะครับผมพี่น้อง นี่โอ้โห
ป้าทุกคน ขนลุกเลยครับพี่น้องนี่คือเมืองไทยเนาะ
นี่เขมรกัมพูชาจะแบนสินค้าไทยสินค้าไทยเขาก็ส่งไปต่างประเทศหมดแล้วเนาะ
ครับ
ไปประเทศอื่นหมดแล้ว เขาบ่ออนซ่อนดอก
เรือแดงแห่งอาเซียนทุกคนพูดง่ายๆก็คือแดงแห่งอาเซียนนะจีนมหาอำนาจยังใช้ของไทยคิดเอาแค่นั้นแหละ
นะครับ นะครับผม
จีนมหาอำนาจสำไรทุกคน
ส่งไปไสแน่เนี่ยส่งไปสหรัฐส่งไปจีนส่งไป
นี่
ญี่ปุ่นเกาหลีพุ่นนี่สินค้าเขาเนี่ยครับ
ทุกคนเรือ
เนาะ นะครับโอ้ถ้า
MSC
ส่งไปกัมพูชาเขมรนี่เพิ่นส่งทางใดอ้าย
น่าจะทาง
ส่งทางเรือกันบ่
ผมเนาะ พามาดูเรือใหญ่ครับทุกคน MSC ที่มองเห็นนี่ไม่ใช่น้ำนะครับ แต่ว่าเรืออยู่ในน้ำนะ <laughs> เหมือนมันเป็นร่องแล้วก็เรือเข้ามาจอดเลย โอ้โห บ่าวหน่อยกับบ่าวโหน่เพิ่นออกไปถ่ายข้างนอกเนาะแต่บ่าวเอิกบ่ได้ออกไปพี่น้องเดี๋ยวสิถ่าย ให้เบิ่งตามนี่แหละครับพี่น้องเนาะ โอ้ แปลว่าเพิ่นใส่เครนใส่โอ้อันนั้นคือแมคโครครับทุกคน แมคโคร แมคโครนี่เขาใช้ไปเพื่ออะไรพี่ยกเหมือนกันเหรอหรือว่าตัก
ไม่อันนั้นก็เขาซ่อมบำรุงทางพื้นที่ครับ
อ๋อ
ปรับปรุงพื้นที่
บำรุงปรับปรุง เครนนี่เยอะจริงนะครับพี่ <laughs> สุดยอดอุปกรณ์แต่ละอย่างในการทำงาน
ใช่
อันนี้คือส่งออกทั่วประเทศเลยไหมครับพี่
ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เป็นบริษัทใหญ่อะ
เรือเขาก็วิ่งไปยุโรป ไปอเมริกา ไปทางจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ญี่ปุ่น
ส่งสินค้านี่คือน้ำมันหรือว่าอะไร
ส่วนใหญ่เป็นสินค้าทุกอย่างทุกชนิดที่ไม่ใช่น้ำมันครับทั้งอุปโภคบริโภคทั้ง
โอ
ของกินของใช้ทั้งหมดเลยครับ
้ คือส่งผ่านเรือทางนี้
แต่ถ้า ส่งผ่านเรือใช่เพราะมันได้จำนวนเยอะแล้วก็ราคาถูกถ้าเป็นพวกของกินก็จะเป็นตู้เย็นตู้แช่เย็นที่มีแอร์ แต่ว่าถ้าเป็นตู้ธรรมดาก็จะเป็นพวกสินค้าต่างๆสินค้าเครื่องจักร
อ๋อ อันนี้ตู้นี้มันมีแอร์ด้วยเหรอครับพี่บางตู้นะ
ถ้าเป็นตู้อาหารจะมีแอร์ครับ
โอ้โห
แต่ตู้ที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มี
สุดยอดว่ะ
เดี๋ยวถ้าเจอตู้มีแอร์พี่ชี้ให้ดู
ถ้าคนไป เที่ยวหนึ่งหรือว่าครั้งหนึ่งนี่คือเยอะเลยนะพี่ถ้าเอาไปผ่านเรือแบบนี้
เป็นพันตู้ครับ
โอ้ ผ่านทะเลผ่านน้ำ
ไป ยุโรปไปประเทศแถบยุโรปก็เดินทางประมาณเดือนหนึ่งประมาณ30-35 วันแล้วแต่เขาจะไปแวะจอดที่ไหนบ้าง
เป็นเดือนเลยเหรอพี่ถึงจะถึงโอ้
เป็นเดือนครับใช่ครับ
คือใช้ชีวิตในเรือเลยไม่ได้ออกไปไหน
ในเรือเลย
<laughs> พอที่ต้องพี่น้อง สุดยอดดีๆเนาะ จีน ลาว ส่งไปหลาย ยุโรปก็มี หลายประเทศทั่วโลกเลยครับ
ทั่วโลก
ทั่วโลกเลย ตู้คอนเทนเนอร์ก็มีพี่น้อง ใส่เครนใส่นั้นเนาะ
แหลมฉบังนะครับ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ทางเทิงนี่
อันนั้นเป็นบ่าวนุกับบ่าวน้อยเพิ่นออกไปถ่าย
ที่เพิ่นยกสินค้าออกจากเรือเนาะ โอ้ ยกสินค้าออกจากเรือ ยกสินค้าลงเรือนะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาไปเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นไปเอาไปไว้ไส ถังคอนเทนเนอร์นี่นะครับผม เพิ่นเอาไปไสแน่ เอาไปไว้ไสแน่นะครับ ไปครับผมพี่น้อง ไปนำกันครับผม
อันนี้เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก fabrication เฮ้ย ดูเรือนู่นก่อน ดูเรือนู่น นู่น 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 เห็นเรือป่ะ เห็นเรือป่ะ
ไหนครับ
นั่นน่ะ
ลำใหญ่ๆ เหรอ
ลำใหญ่ๆ นั่นน่ะ
โอ้ เรือเหรอ
ตรงเนี้ย
ใช่
โอ้
ผมคิดว่าโครงสร้างเนี่ย
เรืออะไรวะ
อันนี้คือขาที่เอาไปตั้งในทะเล
ใหญ่ยัง
สำหรับแท่นขุดเจาะน้ำมันเนี่ย
อ๋อ ขุดเจาะน้ำมัน
ใช่
อ๋อ
โอ้ เรือพี่น้อง
อันนี้ตัวแท่นมันเนี่ย สีเหลืองๆ ทั้งหมดเนี่ย คือตัวแท่นที่ลอยอยู่เหนือน้ำทะเล
ถ่ายไหมลูก ดูกูถ่ายนะ
เคยเห็นแต่เรือพาย ไม่เห็นเรือใหญ่
ได้
โอ้ ท่าเรือพี่น้อง ตู้คอนเทนเนอร์
ส่งน้ำมันได้ไหมพี่
นี่พี่น้อง สุดยอด นี่ไม่แปลกนะครับทุกคนที่บ้านผมเนาะ จะแบบ เอาง่ายๆ คือขาดไทยไม่ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่านี่แหละเพิ่นมีหลายๆ อย่าง คือส่งออกทั่วโลกนะครับ เรื่องของสินค้า เรื่องของน้ำมัน
อันนี้ส่งออกทั่วโลกเลยบ่เนี่ยบ่
ทั่วโลกเลยแหละครับผม นี่คือทั่วโลก สินค้าไทยไปทั่วโลกเด้ มีแต่ประเทศมหาอำนาจที่ อย่างจีน จีนก็ยังประเทศไทยนะครับ ส่งสินค้าให้เป็นบางรายการ นี่ทุกคน พี่น้อง
ใหญ่ดีเนาะบริษัทนี่เนาะ
เนี่ย โอ้ ถังเนาะ
มีเครน
ทะเลมันอยู่ฝั่งนั้นไหมพี่ หรือว่ายังไง
ทะเลจริงๆ อยู่ข้างน้ำ แต่อันนี้คือเขาเซาะเข้ามา ขุดเข้ามา
อ๋อ
ให้เป็นท่าเรือ
อ๋อ รถเครนเป็นยกของใช่ไหมครับ
ยกตู้นี่เลยครับ
โอ้ ยกตู้เนาะ อ๋อ นี่เหรอ เดี๋ยวมาเห็นจ้าๆ ครับ นี่ครับ
ตอนเนี้ยทิศทางเป็นแบบนี้
อ๋อ เข้าใจแล้ว
โอ้ เนี่ยใกล้ๆ แล้ว
เรือจะจอดอย่างนี้ไง เรือจะจอดตาม
อ๋อ
แล้วเขาก็ยกรถเครนใส่เนาะ
ใช่
นี่พี่น้อง น่าจะ ไม่ ไปเห็น
อันนี้เราวนกลับมานะพี่
ด้านในนะครับ
บน
เดี๋ยวเราจะถ่ายบริเวณข้างนอกให้ดูพี่น้อง
จริงๆจริงๆอยากลงไปถ่ายแล้ว
แต่ว่าถ้าลงได้นะ
ได้ลงได้
ลงได้ไปถ่ายข้าง
ลงได้ไม่มีอะไรครับไม่มีปัญหาครับ
อ๋อถ้า เราลงไปถ่ายสดๆนี่
ลงไปถ่ายเนี่ยมันจะ
จะได้เห็นจัด
ได้ feel
เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูก่อนว่ามันเห็นอะไรบ้าง
ว่าต้นถ่ายมันนะ
ถ่าย
วางสีครับ
อันนี้เขาก็สร้างท่าเพิ่ม
อ๋อ
โอ้สั่งใหม่
สร้างท่าเรือ
เพราะเขาจะรองรับเรือฝั่งนี้ก็เพิ่ม
อ๋อ
นี่เห็นทะเลแล้วดิ
ตัวนี้กำลังสร้างใหม่เนาะกำลังสร้างใหม่
ใช่
โอ้นี่ลงไปถ่ายริมทะเลเลยนี่
โอ้
สุดยอดเลย
ได้เลยได้เลย
สุดยอดสุดยอด
ถ่ายได้
ได้ครับนี่เดินเข้าไปตรงนี้ก็ได้มันจะมี
อลังการงานสร้าง
เนี่ยลงมันจะมีทางออก
นำเขา
น้ำเขาทายก็ได้น้ำของนี่
ป๊อด
ไปทั่วประเทศ
อยู่ลาวก็มีเนาะ
ลาวเขมรพม่ามีเบิดรถพอวง
รวยดีรถพอวงหมดเลยทุกคนเนาะสงสัยดีทุกคนตอบไปในเด้อพี่น้อง อยู่ลาวก็ยังมีนี่รถพอวงนี่พี่น้อง โอ้รวยแต่รวยบาทพอสุบอนเนาะ รถพอวงพอวงทุกคนเลย
ก็จะเป็นบริษัทใหญ่เลยเนาะพะวงเนาะ
ก็ถึงงงอีหลี
บริษัทใหญ่เลย
รถเมาคนเขาก็ด่าหากเกิดอัตตาเขาด่าว่าเสีย ทำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ทำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียซื้อพริกซื้อเกลือเหมือนกับเพลงไทย หายว่าฮอดสถานที่แล้ว
จะถ่ายคอนเทนต์แบบนี้ถ่ายคอนเทนต์แบบเบิด
นี่เด้ถ่าย
มาติโต โอ้เทคโนโลยีเครื่องจักรโรงงานคนพี่น้องเอ้ย
โอ้ใหญ่ดีเว้ย
อ๋อติโต
มาฮอดพี่วะ
บ่หน่อยฮะเขาหูในว่าน้ำมันนี่เขาเอาขึ้นมาจากทะเล น้ำมันนี่เพิ่น คือทะเลจุดนั้นน่ะมันมีแต่น้ำมันบ่อ้าย
เขาจ่อว่ะ
มีน้ำมันมีก๊าซ
โอ้
แล้วก็น้ำมันเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกน้ำมันดิบเนาะ
น้ำมันดิบ
น้ำมันดิบก็เอามาผ่านกระบวนการแยกเป็น
อ๋อ
เบนซินดีเซลน้ำมันเตา
ครับผม
น้ำมันก๊าซ
โอ
ส่วนที่เป็นไอก็เป็นแก๊ส
้
LPG LNG ที่เราไปผลิตไปใช้ในครัวเรือน
ครับผม อู้ทะเลน่ะเป็นตาย้านนะเนาะ
โอ้ ใช่
นี่ก็แม่นวะ
คือ
บริษัทน้ำมัน
แสดงว่าในทะเลน่ะบ่มีน้ำเนาะ
ในพื้นเขาเจาะ
คือได้แต่ว่า
อ๋อเขา
ลงไป
บริษัท
จอดอยู่
ลึก
โอ้เขาเจาะ
พื้นเลย
ใช่ครับ
ลงพื้นเลย
ใช่
อ๋อครับพี่น้อง บ่น้อยเฮาก็ฮู้ว่าแหล่งน้ำมันมาจากทะเลนั่นนี่ ตอนแรกคิดว่าน้ำมันนี่มาแต่ไส มาแต่
คิดว่ามาจากต่างประเทศเลย เอาจริงๆ
คิดว่าเขา
แม่น
คิดว่าเขาเฮ็ดจาก
ก็ถึงท่าเรือแล้วครับทุกคน โอ้ สุดยอดอีหลี
เป็นท่าเรือ
แต่ว่า อู้ ทะเลฮอดแล้วบ่นี่ ฮอดทะเลแล้วครับผมเนาะ ถึงทะเลแล้ว
ส่องลงไปอยู่
ใส่ส่องลงไป ไป หาบ่าวน้อยกับบ่าวนุนำทางเลยเนาะ โอ้โห โอ้ หันว่าเฮือส่งสินค้า
ปกติเรือสินค้าเขาจอดฝั่งไหนครับพี่ ฝั่งนั้นใช่ไหม ปกติ
ฝั่งโน้น
อ๋อ
เพิ่นมานอนอยู่นี่เนาะ นอนอยู่นี่บ่ อ๋อ นอนพักกลางวัน
พญานาคบ่ บ่าวน้อย
ไหน
อันนี้
ฮะ ยัง พญานาค ยังนะ ยังนะอ้าย
ท่อน้ำบ่
ท่อน้ำอยู่ไส
อ๋อ
เขาบอกว่ามีโจรสลัด มีอีหลีบ่ว่าอยู่ในทะเลนี่วะ ครับพี่ มีไหมโจรสลัดที่เขาเหมือนในหนังอะ
ถ่ายโจรสลัด
อ๋อ ก็ต้องหาตัวแสดงมาก่อน
<laughs>
มันก็บ่มีหรอก
เออ ปล้นเรือ
ไม่ได้บ่เออ
แม่น
มันสมัยไหนแล้ว หาโจรสลัด
บ่มีแล้ว มีแต่โจรกระจอก แม่นบ่
เราดูหนังไม่ใช่หนัง
หรือว่าพี่เขาเป็นโจรสลัดหรือเปล่า
บ่แม่น บ่แม่น ถ้าโจรสลัดต้องมีเรือลำใหญ่
เหรอ
คือจะถ่ายไว้เลยวะ
เป็น
เป็นท่าเรือ
ตกปลาบ่เจ้า
อะไรครับ
ตกปลา
บ่
ไม่ มาดู
ซื่อๆ เจ้า
ผมบ่เคยเห็น ก็เลยอยากเบิ่ง
ผมมาจากประเทศลาวเด้เจ้า มาเบิ่งเรือเด้เจ้า
ปกติท่าเรือที่เขาขนสินค้าฝั่งนั้นเนาะ
แม่นๆ
เราย่างไกลบ่ เดินไกลบ่
บ่ไกล เราเดินไปสักประมาณ
อยู่ไหน
ฝั่งไหนพี่
เดินไปได้ไหม
ทางนี้ได้ไหม
ได้ ได้ ได้
ทางนี้ได้ไหม
เขาด่าไหม
บ่เป็นหยัง
เขาจะ
บ่เป็นหยังเนาะ
บ่จับ บ่จับ
จับบ่
เฮ้ย พกบัตรด้วยนะ
ถ้าผู้หญิงก็จับได้เลย แบบจับเลย
จับเซิงเลย
ยกเว้นผู้บ่าวจับบ่ได้
ไป ไป เดี๋ยวให้บ่าวน้อยนำทางมา
ระวัง
หอยหยังนี่บ่าวน้อย
ฮะ
หอยติดหินบ่เขาเอิ้น หอยหมีบ่หอย
ระวังอย่างเดียวนี่นะกู ระวังไม้กูนี่แหละ มันจะร่วง
โอ้ อันนี้มันชาวประมงบ่วะ หรือว่าหยังวะ เฮ้ย ผู้สาว
โอ้ ผู้สาว ผู้สาวเอ้ย มักอ้ายบ่ นี่
หมากกระดอ
ปลาเปียก
ช่วยแนะนำวิธีการเดินได้ไหมครับ
โอ้ ช่วยแนะนำวิธีการเดิน สบายดี
ระวังไฟจับเด้อหน่อย สายไฟ
บองโปน บองโปน
โอ้ อันนี้คือบ่อนเพิ่นเอาน้ำมันบ่นี่บ่น้อย
ฮะ
บ่อนเพิ่นเอาน้ำมันขึ้นมาบ่นี่ นักวิศวกรเพิ่นพี่น้อง แรงงานเนาะ